อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Noom Hotty อีกเช่นเคยนะครับ กับเกม Dragon Mania Legends หรือว่าเกมมังกรน้อยของเรานั่นเอง โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาฟักไข่มังกรนะครับผมจากกิจกรรมมังกรโบราณนะครับ ก็คือน้อง Umbra Dragon นั่นเองนะครับผมก็ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยได้ว่างตัดต่อคลิปก็เลยอาจจะอัพช้านิดนึงนะครับผมแต่ก็เดี๋ยวพยายามจะอัพให้ทุกคนดูนะครับผม โอเคดูไข่น้องเนี่ยครับนี่คือมีความแบบ อ่าเหมือนกับเป็นความมืดมากๆ คือแบบยืดหยุ่นได้นะครับผมดูแล้วค่อนข้างแบบ น่ากลัวครับผมว่ามันค่อนข้างเท่เลยนะครับ นี่นะครับแอบยืดหดยืดหดได้นะครับ ลองดูดีๆนี่นะครับ หดยืดหดยืดนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาฟักไข่น้องกันเลยดูว่าตัวน้องจะน่ารักหรือเปล่านะครับ โอเค แต่ส่วนตัวผมคิดว่าน้องเนี่ยค่อนข้างเหมือนอ่า การ์ตูนมังกรเรื่องหนึ่งอะครับที่มันมีไอ้เขี้ยวกุดตัวนี้นะครับผมนี่ทุกคนว่าเหมือนไหมครับ ส่วนตัวผมคิดว่ามันมันเหมือนนะครับผม เดี๋ยวรอดูน้องโตก่อนน้องคิดว่าน้องมีความเหมือนอยู่นะครับ โอเคนะครับนี่ก็จะเป็นตัวเล็กของน้องนะครับผมฟักไข่ออกมาแล้วก็จะมีธาตุเงาธาตุแสงแล้วก็มีเอ่อ ธาตุโลหะด้วยนะครับ นี่นะครับได้แล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่ามีคนได้กันทุกคนหรือเปล่านะครับผมมีใครได้บ้างก็เม้นบอกกันได้นะครับผม นี่นะครับตัวร่างเล็กของน้องนะครับผมตัวเด็ก <laughs> ค่อนข้างมีความแบบ ฮาๆนิดนึงนะครับผมว่า <laughs> ดูดิครับเกาน้องคือน้องแบบเหมือนโดนแกล้งเหมือนโดนแหย่ยังไงไม่รู้นะครับ โอเคเหมือนสายพันธุ์นี้ก็จะค่อนข้างเดินช้านิดนึงนะครับผม นี่นะครับผม เดินช้ามากนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะลองไม่ให้น้องดูนะครับดูดูว่าน้องจะขู่หรือเปล่านี่เนี่ยอ๋อไม่ขู่เท่าไหร่ครับมีแต่กระโดดแบบขอหน่อยขอหน่อยอะไรประมาณนี้ครับขอหน่อยขอหน่อยหิวแล้ว โอเคนะครับก็เลเวลสามแล้วนะครับต่อไปเลเวลสี่ก็ตัวเต็มวัยนะครับ นี่น้องกระโดดไม่ค่อยสูงนะครับ นี่นะอันนี้ก็จะเป็นร่างตัวเต็มวัยของน้องนะครับผมก็เป็นน้องอัมบราดากอนนะครับผมก็ไม่มีชื่อแปลไทยก็ชื่อตามตัวเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเอาน้องไปสู้ดูนะครับผมว่าในสนามจริงเนี่ยน้องจะตัวใหญ่หรือว่าจะตัวเล็กขนาดไหนนะครับผมแล้วก็น้องจะมีความเท่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอให้อาหารสักเลเวลเพิ่มอีกสักนิดนึงละกันนะครับ อ่าโอเค หลังจากให้อาหารเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเลือกด่านสู้ให้น้องนะครับ ก็เอาด่านเป็นสักด่านประมาณเลเวลสักใกล้ๆกันนะครับ เลเวลสักสิบประมาณนี้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเลเวลต่ำกว่านี้นะครับผมเพื่อให้น้องได้โชว์ความสามารถของน้องนะครับ ว่าน้องมีความเท่ขนาดไหนในการต่อสู้กับมังกรตัวอื่นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเลือกน้องก่อนนะครับ ขอหาตัวน้องก่อน เอ่อ น่าจะอยู่ท้ายๆนะครับ เพราะว่าเลเวลน้อยสุดนะครับ เลเวลสิบสองนะครับ โอเค อยู่ไหนล่ะ ไม่เจอ โอเค อ่ะเจอแล้วนะครับ นี่นะครับ น้อง umbra Dragon ของผมนะครับ ก็จะโจมตีด้วยธาตุเงานะครับ เดี๋ยวผมจะให้น้องเก็บหมดเลยทั้งสามตัวนะครับ ก็จะให้น้องเป็นคนจัดการเลยนะครับ โดยจะใช้ธาตุเงาโจมตีนะครับ มันค่อย มันค่อยเหมาะกับธาตุของน้องนะครับ นี่นะครับผม ทีเดียวหายเลย <laughs> เพราะว่าเลเวลห่างกันตั้ง สามสี่ เลเวลนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเพิ่ม buff พลังนะครับ นี่นะครับ ก็พลังโจมตีเลเวลสิบสอง เอื้อ สองร้อยสองล้านนะครับผม สองร้อยสองล้านล้านเลยนะครับ ดูเยอะมากนะครับ <laughs> เคยทำคลิปเจาะลึกไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับ skill เอ่อ มังกรศักดิ์สิทธิ์ อาจจะยังไม่ได้เจาะลึกนะครับ เดี๋ยวอาจจะทำมาคลิปต่อจากนี้ก็ได้นะครับผม แต่คิดว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละนะครับ โอเคนะครับผมก็ชนะแบบใสๆไปเลยนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ